เฮ้ย นี่ ยางเหรอ อ๋ออย่างนี้เหรอดูดิอันนี้อันนี้มันสดจัดเลยนะ ผมติดหัวปีมาด้วยนะอันนี้สดจริง เรามีใช่ไหมอย่างนี้เรามีนะ
มีครับมีมี
มีใช่ไหมอ่าหาหาที่ยืนคุยหน่อยริมไหนได้บ้าง
ผมจัดให้ทางโน้นทางทางศาสตร์
โอเคมา เชิญครับ มาวันนี้มีหัวปีมานะ ใครเอาไหม ฮะมีหัวปีแล้วมันห้าวมันฮึดฮัดนะ พอจับปุ๊บแล้วมันขึ้นเลยมันเลือดร้อนเลยเนี่ย วันนี้ไปลาดตระเวนมายังครับพี่ ออกไปลาดตระเวนมาแล้วด้วย
แต่แต่แต่วันวันนี้เป็นลาดตระเวนร่วม ไม่งดอาวุธ
อ๋อ ลาดตระเวนร่วมคือหมายความว่า
ร่วมทั้งเราและเขา
ต้องเจอวันนั้นเจอชุดนั้นไหม
เจอครับ
เจอชุดนั้นด้วย
แต่แต่แค่บางบางคนมันไม่ครบเหมือนมัน
มาไม่ครบแต่คนที่ถ่ายคลิปเราเจอไหมวันนี้
เจอครับเจอ
เจอ อ้าวแล้วยึกยักไหมมีอาการยึกยักไหมวันนี้
ไม่ไม่ครับ
ไม่มีเลย
การปกติปกติครับ
น่ารักเลย
ครับ
ไม่เหมือนวันนั้นเลย
ไม่เหมือนครับ
โอ้เหมือนคนละคนเลยว่ะเฮ้ย มันวันนี้เขาก็เจอกันนะ วันนี้ติดหัวปีมาไหม ฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่ได้ติดครับงดอาวุธครับวันนี้
อ๋อ อ๋อแต่ผมติดมางี้ได้ไหมหัวปีงี้ได้ไหม
อย่างนี้พอได้อยู่ครับ
พอได้ <laughs> พอมีแล้วมันฮึดฮัดว่ะ
เดี๋ยวเชิญทางขวาครับ ลง
ฮึดฮัด
ตรงนี้ก็ได้
อ่ามา อันนี้เนี่ยตรงนี้ก็ได้ร่มๆนี่มา อ่าโอเค อย่างแรก คือ ทราบข่าวแล้ว ไหนพี่แพรวไหนกล้องหน้าหน่อยสิ โอเค อ่าทุกคนสัญญาณเสียงชัดนะ ชัดนะ
มาร้อยครับทีม
โอเคอ่ามาข้างหลังมา
มา
โอ้โหไอหัวปีนี้เหนียวนะ เหนียวเลยล่ะหนืดเลย อ่ะวันวันนี้นะอย่างแรกคือคนน่ะเขา ฝั่งมาจากฝั่งนู้นก็ได้แพรวมันย้อนเหรอ ได้ไหม
ถ่ายอันนี้ก็ได้ครับเห็นตัวปราสาทด้วย
ย้อนนิดนึงเออนี่ตัวประสาท
อ่า
อันนี้คือความภาคภูมิใจของที่นี่เลย
ครับ
ไม่ขึ้นอยู่ในหมุดนะ หาไม่เจอใน Google ไม่เจอนะ
ยังไม่ได้ขึ้นครับ
อ๋อยังไม่ขึ้น
ครับ
สวยมาก อันนี้คืออะไรอะพี่
เอ่อ ปราสาทโดนตวน
อ๋อเก่าแก่
หลายหลายปีครับ
โอ้หลายใช่ไหม อ่ะวันนี้ผมมาผมประสาทเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมจะไปดูทีหลังแต่ผมอยากรู้ก่อนคือคนก็อยากรู้ วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
มันนั้นเป็นการออกทำทำงาน ของกองกองร้อยครับ
อ่า
เพื่อจะจัดชุด ในการลาดตระเวน ซึ่งผมผมก็เตรียมชุดลาดตระเวนก็สิบสามนาย
อืม
นะครับโดยโดยผมเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็จัดชุดรองวางกันเพิ่มอีกหนึ่งชุดวางชุดหนุนอีกหนึ่งชุด แล้วเข้าประจำจุด
อืม
ครับ พอเราได้เวลาแล้วก็เซต ตัวบุคคลว่าใครถืออาวุธอะไร
อืม
ให้มีความให้มีความพร้อมตั้งแต่ปืนเล็กยันปืนนำหนุนของของชุด
อ่า
นะครับซึ่งหัวปีเราก็มี
หัวปีเราก็มี
ครับ
วันนั้นนะผมเห็นไอ้ไอ้ลุงคนนึงมันถือหัวปีมันยั่วมันยั่วน่าดูในคลิป
ใช่
ในคลิปนี่เหมือนมันยั่วเลยนะ ยั่วเต็มที่เลย
ใช่ ครับ พอเสร็จปุ๊บผมก็ได้เวลา ชุดหนุนชุดรองป้องกันเข้าที่เรียบร้อย พวกผมก็เริ่มเดินสตาร์ทจากบกร้อยเดินไป ยังจุดที่เกิดปัญหาวันนั้น
อ่าแล้วแล้ววันนั้นเนี่ยพอไปเจอปกติเราเดินเส้นนี้ประจำไหม
ครับ
เราเดินเส้นนี้ประจำไหมปกติเราเดินทางไปลาดตระเวนเนี่ย
เดินประจำครับประจำ
เดินประจำแล้วมันไปเจอได้ไง อยู่เนี่ยไอ้ตรงนั้นอยู่ดีมันมาโผล่มาหาเราได้ไง
อาจจะเป็นเหตุการณ์ ตึงเครียดจากเหตุการณ์ทางทางบกทางนั้นแล้วก็ลามมาทางนี้
อ๋อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เดินได้ปกติครับ
เราก็เดินปกติของเราแบบนี้
คุยคุยกันปกติจับมือคุยกัน เสร็จก็เดินครับก็เดินแยกกัน
ก็สัมพันธ์ดี แต่วันนั้นเนี่ยผมดูถ้าคนสัมพันธ์ดีเวลาเราคุยกันนี้เราแบบไม่ต้องแบบมาดักยึกยึกยักยักทำกล้องอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
มันดูแปลกๆ
มันก็ คงจะไม่มีเสียงกระโชกโฮกฮากอะไรกัน
ไอ้คนที่ถือหัวปีอ่ะผมถามนิดนึง เราเคยเจอบ่อยไหม
เจอทุกครั้ง
เจอทุกครั้ง
แต่แต่ครั้งที่ถือหัวปีเนี่ย ไม่ไม่ใช่คนเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราคุ้นเคยแล้ว
อ๋อเหมือนเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งแล้วพฤติกรรมของเขาก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไง
ก็คุยคุยคุยได้ครับว่าคุยกันรู้เรื่อง
อ๋อคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
แต่วันนั้นนี่เหมือนคนละคนเลย
ครับ
อ๋อแล้วที่ไออย่างฝั่งตรงข้ามเขาบอกว่าอ้าวเราเดินมาวันนั้นแล้วเนี่ยเขาสามารถปกป้องแผ่นดินเขาได้เขาไล่เรากลับไปเราล้มเลิกทุกอย่างอย่างเงี้ย เป็นอย่างที่เขาพูดไหม
ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่เลย
วันนั้นเนี่ย พอพวกผมขึ้นไปข้างบนได้ ผมก็ เจรจากับ หัวหน้าชุดณจุดนั้นคนนั้นเป็นรองผู้พัน รองผู้พันของผู้พันสามเจ็ดหนึ่งครับ ก็ คุยกันเจรจา ไม่ต้องคนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยคุยเรียบร้อยครับ ผมก็จับมือประมาณสองสองสามสองสามสองสามรอบครับจับมือเสร็จปุ๊บผมก็พาแกเดิน
อ่า
ผมจะเดินเส้นนี้ผมพาแกไปดูให้ให้รู้ว่าเนี่ยผมจะไปเส้นนี้จริงๆผมไม่ไม่ได้ไปเส้นอื่นให้แกมั่นใจ
อ่า
ครับ ผมก็รอทีมของผมที่อยู่ ข้างหลังมาจนครบ ผมเดินไปข้างหน้าแล้ว ทีมหลังผมก็เริ่มปิดท้ายมาเรื่อยๆ แต่ไอ้ภาพที่เห็นน่ะก็คือเป็นมุมกล้องของ ทหารกัมพูชาที่ถ่ายไว้
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นภาพไล่หลังที่ผมกำลังเดินออกจากฐานไปแล้วก็เหมือนเขากำลังมา
คือมันคุยกันรู้เรื่องคือความหมายคือว่าตอนแรกอ่ะมันก็มีปะกันเจอหน้ากันแล้วก็คุยกันเคลียร์กันรู้เรื่องก็คือผมก็จะไปทางของผมที่ผมเดินทุกวัน
ครับ
นะผมไม่ได้เข้าไปในที่ของคุณ
ครับ
ส่วนคุณก็อย่ามายุ่งกับผม
ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือตกลงกันได้ เราก็คือเดินไปลาดตระเวนของเราต่อ
ปกติ
ต่อใช่ไหมหรือว่าเรากลับบ้าน
เดินต่อครับ
ก็คือเดินต่อ
เดินต่อจนจุดสุดเส้นทางที่ผมเดินประจำนั่นแหละ
ก็คือเราไปยันจบ
ครับ
แต่มันใช้เหลี่ยมจังหวะเอามุมกล้องมาปล่อยใช่ไหมว่า
ใช่
เฮ้ยนี่เดินหันหลังแล้วยอมแพ้แล้วแต่ไม่ใช่ก็คือเราไปทำงานเราต่อจนจบ
ครับ
อ๋อเนี่ยมันก็ ตั้งใจ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถือว่าตั้งใจมาใช่ไหมมาเก็บคลิปมาอะไรเราใช่ไหม
ใช่ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้ตั้งตัวเลยใช่ไหมคะพี่ว่าเขาจะถ่ายคลิปเรา
ซึ่ง
แต่แต่กล้องเราที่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 ถ่ายเราเราก็ถ่ายเหมือนกันนะครับ มันมันคือบนตั้งขบวนเริ่มเดินแล้วเราเราก็ไม่ได้ดูข้างหลังด้วย
ค่ะ
อืม
เราก็ระวังข้างหลังก็เดินไปเลย เราก็ไม่ได้สังเกตว่าเขาจะตั้งกล้องถ่ายยาวไปอีก
อืมซึ่งปกติตามปฏิบัติธรรมเนียมนี้เขาไม่ทำกันถูกไหมพี่
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่มันเจอกันบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยิ่งทำแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ตึงเครียดกันขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
อ๋อแต่เนี่ยคือวันนั้นสิ่งที่น่าชื่นชมคือ เราคุมสติได้ดีเอาผมถามเขายั่วงั้นนะ มีแต่คนบอกว่า ไม่สักทีนึงอะเพราะอะไรอะ
มันต้องมีความอดและและทนครับ ทนในคำคำยั่วยุเพราะว่า
เออ
ถ้าถ้าถ้าเราหลงกลในคำยั่วยุของเขา
อ่า
เราจะเป็นฝ่ายผิดพลาดก่อนเป็นคนเริ่ม ซึ่งมันก็ไม่ดี
อ่า
เราต้องอดทนภารกิจมันทำให้เราอดทนก่อนครับ
เออโคตรเจ๋งเลย คือถ้ายั่วอย่างเงี้ยอ่ะมันเขาอาจจะยั่วก็แค่ยั่ว
ครับ
แต่เขาไม่ทำไม่ลงมือถูกไหมแต่เขาจะยั่วให้เราลงมือทำ
ครับ ใช่ครับ ใช่
อ๋อเป็นฟีลลิ่งนี้
คือถ้าเรามองว่าเจตนาของเขาคือขึ้นมายั่วเราเลยใช่ไหมคะพี่
อืมเป็นเหมือนเตรียมสร้าง คอนเทนต์ของเขาสักอย่างหนึ่งเพื่อจะไป เตรียมการใน ลง ไอ โอ ของเขานะครับ
อืม
ด้วยครับ
อืม อ๋อคือมาสร้างสถานการณ์เพราะมันผิดปกติเพราะวันนี้เมื่อกี้อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้ผมเดินมานะผมถามก่อนว่าวันนี้เจอกันเปล่าได้เดินเขาบอกลาดตระเวนด้วยกันร่วมคือลาดตระเวนร่วมคืออะไรพี่อธิบายก่อนเผื่อคนไม่เข้าใจ
ครับ ลาดตระเวนร่วมเป็นการจุดเอ่อเป็นการลาดตระเวนของทั้งสองฝ่ายในจำนวนที่เท่าเท่ากัน ครับซึ่งก็มี ฝั่งของเราแล้วก็ฝั่งของกัมพูชา
เดินด้วยกัน
เดินด้วยกันจากจุดเริ่มต้นยันจุดสุดท้ายแล้วก็เดินกลับมาจากจุดสุดท้ายมาจุดเริ่มเริ่มต้นแล้วก็แยกกันครับ
อ่า อ๋อก็คือวันนี้ได้เจอหน้ากันมาแล้ว
เจอแล้วครับ
แต่ไม่มีปัญหา
แต่ก็ไม่ได้เจอครบทุกคนในเหตุการณ์วันนั้นเพราะว่ามันมาแค่จำนวนจำนวนหนึ่ง
อ่า อ่าแต่คนที่ถือกล้องมาแต่ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ก็มาครับ ครับไม่มีครับ
มันแปลกกับวันนั้นเลย
คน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 ละมุมครับ
เออเห็นไหม
แล้วแล้วลุงที่ถือหัวปลีขึ้นมานี่เจอไหมคะวันนี้
ไม่ไม่ไม่เห็นครับวันนี้แกไม่ได้มา
อืม อ๋อ
อ๋อไม่มาเอาผมผมถามอีกคนนึงเขาตั้งคำถามในโซเชียลนะเฮ้ยแล้วฝั่งเราไม่พร้อมเหรอเราไม่มีหัวปีอะไรนั่นมันถือโยกไปโยกมาถือสองอัน จะทับตัวเองอยู่แล้วอะ เราไม่มีเหรอวันนั้นเรามีของไหมพี่
มีครบมีพร้อม
มี
แต่ณวันนั้นเนี่ยผมสั่งลูกน้องว่า ถ้าขึ้นไปถึงแล้ว ให้อาวุธสนับสนุนก็คือตัวนี้อาวุธสนับสนุนแต่ชุดหนึ่งเข้าที่กำบังวางที่ที่กำบังเพื่อวางป้องกันให้กับผมที่เป็น คนรอเจรจา กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่รอเจรจาประมาณสองหรือสามคนที่พูดพูดภาษากับเขาเนี่ยเจรจา
อ๋อ
ให้มันลงตัวแล้วก็ถ้าปลอดภัยเขาก็ค่อยถอนตัวเดินต่อไปแบบนี้ครับมันเลยมันเลยไม่ได้เห็นมายืนยืนโม้กัน
อ๋อ คือ
อืม
คือไออย่างถ้าอย่างไอไอหัวปีนี่มันถือนะแต่มันอยู่กันสิบคนอย่างเงี้ยถ้าเวลามันใช้งานเนี่ยมันสิบคนมันตัวเองก็โดนแต่อันนี้คือ เขามีพวกของเราเนี่ยวางแผนไว้ดีก็คืออยู่ห่างๆมองใช่ไหมถ้าไม่รู้เรื่องก็ว่ากันถูกไหมอันนี้ผมพูดถูกไหมแต่มี
ครับ มีครับมี
แล้วปกติลาดตระเวนคือเราก็มี
มีครับ แต่ลาดตระเวนแบบนี้อาวุธครบเนี่ยเรามีเตรียมไว้แล้วครบ
อืม
อืมคนคนบางทีเอาผมถามนิดนึงนะคนก็มองว่า เฮ้ยเราเราพร้อมเราสู้เขาไหวหรือเปล่าเรากลัวเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออมีคนก็ถามเงี้ยในความรู้สึกของพี่อ่ะเป็นไงอยากบอกอะไรคนพวกนี้มั้ง
สู้ไหวครับ
พร้อมไหมผมถามจริง
กองกองทัพเราเราพร้อมครับ
อืม
กำลังพลเราก็พร้อมครับ
หัวใจนี่
หัวใจก็สุดเต็มเต็มร้อยเกินร้อยอีกครับ
อืม คือทุกวันนี้ก็คือทหารอาชีพอะรอคำสั่ง
ครับ
อืมไหม
น่าภูมิใจมากครับพี่
ไงเอาหัวปีไหม
เดี๋ยวบอก <laughs> ให้หนูเอาไปแกงกิน <laughs> ถือขึ้นไปได้ไหมคะ
<laughs> หลุดหลุด
ได้ <laughs> ไหมพี่
อันนี้หัวปี
นี่จะ ต้องแบกไหมคะเนี่ย
อันนี้มันต้องแบกหรอกอันนี้ถือเดี๋ยวไปแกงเอา อ่าถ้าคนทางบ้านดูอยู่ ในมุมของพวกพี่อ่ะ พี่อยากฝากบอกอะไรพวกเขามั้ง
อืมก็อยากอยากให้พี่น้อง ประชาชนชาวชาวชาวไทยทุกท่านนะครับ ให้มีความมั่นใจครับกับทหาร ทหารของประชาชนอยู่แล้วครับ เป็น
อืม
ทหารที่ทำเพื่อประชาชนแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติครับจะไม่มีความไม่มีวันที่จะหันหลังให้ครับข้าศึก ครับ
อืม เต็มที่
ครับเต็มที่ครับ
เมื่อกี้เจอแฟน แฟนพี่บอกว่าตัวพี่เองก็ไม่สบาย
อ๋อก็ กินยามาสักพักนึงครับอาการดีขึ้นแล้วครับ
อืมไม่กลับบ้านมากี่เดือนแล้ว
ประมาณ ห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน ไม่คิดถึงลูกอ่ะ
ก็เนี่ยครับเขาเขาก็ผมไม่ได้กลับแกก็มามาหา
ภรรยามาหา
ครับ
ลูกมาหาที่นี่แล้วทุกคนนะข้างหลังเหมือนกัน
ครับ ทุกคนก็ มีโอกาสได้กลับก็กลับมันถ้าไม่ได้ก็มีมาเยี่ยมที่นี่ได้ครับเหมือนกัน
ทุกคนมาเยี่ยมครอบครัวมาเยี่ยม
ครับ
โหโคตรเสียสละเลยนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้กลับบ้านมาสักพักแล้วลูกมาเยี่ยมผมยังดีใจเลยที่นี่ก็เหมือนกัน
หกเดือน
พวกพี่เสียสละมากนะหกเดือนไม่ได้กลับบ้าน
ครับ
โคตรสุดยอดเลย นะ
เราให้กำลังใจกันยังไงคะพี่กับลูกน้องเราเองเนี้ยค่ะ
อืมก็ พูดให้กำลังใจว่าเออ ไม่ให้ให้เขามีโอกาสเวลาในการ ติดต่อโทรศัพท์ กับวิดีโอคอลหาครอบครัว หรือมีปัญหาอะไรในครอบครัวก็อาจจะ support บางเรื่องบางอย่างได้อย่างเงี้ยครับ
เออ
เพื่อเพื่อเพื่อจะให้เขาก็ยังทำงานกับเราได้โดยที่ไม่ต้องมีภาวะพะวงกับปัญหาส่วนตัวกับหรือครอบครัวที่อยู่ เบื้องเบื้องหลังของเขา
โคตรเสียสละเลยนะ
ครับ
เสียสละจริงนะถึง ได้เงินแต่มาอยู่ที่นี่มันก็ไม่เจอบ้านเจอคนในครอบครัวนะ เอาเอางี้เรา ให้ขวัญกำลังใจเราก่อนดีกว่า ไปไอ้นี่เราอยู่ไหนวะไปเอามาดิ เดี๋ยวผมมาให้ผมงี้ผมเห็นในฝั่งนู้นเนี่ยมันแค่ยึกยักเสร็จแล้วแล้วมันได้ตั้งสิบห้าบาท
วันนี้จะมาให้เท่าไหร่คะพี่กัน
เฮ้ยเราน้อยหน้าไม่ได้หรอกเราต้องสิบเจ็ดเฮ้ยไม่ใช่เกินไปเกินไปนะมัน ให้สิบห้าบาทนี่มันหยามนะผมบอกให้ทำงานแค่นี้ให้สิบห้าบาท
ที่นี่มีกาแฟกินไหมคะ
เออมีกาแฟไหม
กาแฟ ก็เป็นกาแฟซองครับ
กาแฟซอง
ครับ
โอ้อันนั้นเขาได้กาแฟตั้งถุงนึงนะ ดีใจแย่เลยนะได้กาแฟถุงนึงตาค้างเลยแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกอันนั้นมันเหมาะรวงข้าวมากกว่าเหมือนเหมือนเหมือนค้างรวงข้าวมาอันนั้นอะนะ เดี๋ยวผมนี้คืออย่างแรกก็คือพอทราบข่าวแหละก็คุยกับทางท่านผู้การ
ครับ
นะแล้วก็เห็นว่า โอเคเราก็มีอะไร support ได้ผมก็อยากทำให้เต็มที่ถ้ามีอะไรถ้าพี่ขาดอะไรบอกก็อย่างแรกอ่ะอันนี้คือกล้องอันนี้ได้ใช้ไหมถ้าอย่างเงี้ย
เพิ่งได้รับมาเมื่อวานครับ
อ่าได้ใช้ไหม
ยังไม่ได้ใช้ครับแต่จะได้ใช้แน่นอนครับ
โอเค จะได้ใช้
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอดูซิงเกิลนะปกติเขากลัวต้นกล้วยไหม ต้นกล้วยอ่ะ วันหลังลาดตระเวนพี่แบกต้นกล้วยไปด้วยได้ไหม ใช่ไหมทำคลิปกันยังเนี่ยที่เนี่ย
ยังยังครับ
ยังไม่ทำคลิปโดดร่มใช่ไหม
ยังครับยัง
เดี๋ยวรอดูนะ อะไรอะไรที่กระโดดร่มอ่ะ standby standby อ่ะแล้วก็ดึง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 กันอ่ะผมรอดู แล้วก็ลาดตระเวนติดต้นกล้วยไปหน่อยเผื่อเขา เขาอาจจะแหยงไง
ไม่ไม่พกปืนเลยใช่ไหมคะพี่ต้องพกปืนด้วย
เขา เหมือนเขาแหยงแหยงต้นกล้วยมากกว่า นะ แต่ก็ดีนี้เดี๋ยวกล้องอ่ะเดี๋ยวผมเอามาให้เวลาเดินทีชุดหนึ่ง ตามสิบกว่าใช่ไหมพี่
ครับ
ก็เดี๋ยวผมมาเอากล้องมาให้ตามที่ท่านผู้การแกแจ้ง
ครับ
ก็เอามาเพิ่มอันนี้ชุดหนึ่งเอาไปก่อนเดี๋ยวเผื่อได้เห็นซิงเกิลชนต้นกล้วย
ครับ
กับอ่าวอ วอซิมใช่ไหม อันนี้ อันนี้คือเป็น วอซิม
ครับ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ อันนี้เอาของต้องใช้ จัดการให้อ่านี่นี่โถเอ้ยโถนี่ เฮ้ย ฮะ อาชิบหายทำไมของกูเป็นอย่างเงี้ยนี่มาดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูทำไมของพี่กันได้แบบอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย ห่าแล้วมันเอาไปล้อแย่เลยเนี่ยของเราเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้ของผมไม่เกี่ยวของอื่นนะเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาไปบิดเบือนกันนะไอ้ฝั่งนู้นน่ะอันนี้ของของกูนะ เห็นมันชอบเห็นมันชอบเอาแบงค์ยี่สิบเราไปเล่นไงมันไม่กล้าเล่นแบงค์พันใช่ไหม อันนี้ของผมนี่ อ่ะ เอามาของทุกคน อันนี้เป็นของผมเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะพี่ทุกคนอันนี้คือผมมาอยากให้กำลังใจ ทุกคนนะผมถาม ผู้ใหญ่แล้วบอกว่าเป็นขวัญกำลังใจที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยตัวเองผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ใช้หรอกแต่ลูกเมียที่บ้านครอบครัวได้ใช้แน่ นะครับเอามาอันนี้มันคนละสองนะ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเก็บอันนี้ก่อน
อืม
สองพวงนี่ไง
อ่าโอเค
มันมีอันนี้มันมีชื่อ
สองอนุญาตนะพี่นะจะถ่ายรูปด้วยกันนะ โทษนะ เอาละนี่ มันไม่ไม่ยืนยันนะไม่ใช่สิบห้าบาทนะ อย่าอย่าลิสิบห้าบาทนะนี่ประเทศไทยไม่ได้หยองแหยงอย่างนั้นนะ มาขออนุญาตทุกคนครับ มาเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกัน อ่า มา มามา มา สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้ บาย มา สู้ๆนะ มา ลุย มาเลย สู้ๆนะขอบคุณมาก มา วันนี้ถือหัวปีแน่เลยเนี่ยคนเนี้ย มาสู้ๆนะขอบคุณมาก มา มา ลุย ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ดูแลประเทศชาติขอบคุณมาก นี่ไง สู้ๆ ขอบคุณมากขอบคุณมาก มา ขอบคุณนะ ไปเอาขาดใครอ่ะ ขาดใครไหม
เดี๋ยวใครก็มาวะ
ครบไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ คนหนึ่ง
อ๋ออ่ะ
น้องหนึ่งผมทำงานอยู่ครับ
ผมฝากควบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแทนทุกคนนะพี่นะขอบคุณมากๆนะผมชื่นชมนะ วันนั้นขอบคุณที่มีสติ แล้วก็เหนือชั้นกว่า นะผมเชื่อทุกคนหัวใจเกินร้อยอยู่แล้วล่ะ นะก็ วันนี้มาเห็นได้ยิ่งเจอแฟนด้วยเห็นความเสียสละทุกคนหลายคนไม่ได้กลับบ้าน เดินไกลเจอคนยั่วยุ เป็นผมในสติแตกไปแล้ว นะแต่ทุกคนทำได้ดีจริงๆนะก็ขอชื่นชมผมมาอันนี้เป็นขวัญกำลังใจที่ เอฟ ซี นะเพื่อนๆแล้วก็ตัวผมเองที่อยากจะให้นะให้ไม่ได้หวังอะไรเลยแค่อยากจะให้เป็นกำลังใจนะวันนี้คนที่ยั่วยุ ได้กาแฟถุงหนึ่งกับเงินสิบห้าบาทแต่คนที่มีสติคือคนที่คนที่ชนะ นะได้มากกว่าเยอะนะครับนะอย่างน้อยวันนี้นะผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่ได้เห็นนะเขาภาคภูมิใจกับทุกๆคนแน่นอน นะครับผมก็ภูมิใจ นะขอบคุณที่ดูแลประเทศชาติเดี๋ยวถ่ายรูปกันขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาทางไหนดีอันนี้ไปที่ระลึกนี่ก็ได้มา คนมาเชิญครับ มา
ใส่ยี่ใส่หัวตะ
อันนี้มันตัวหัวพี่ต้องถือ
ใส่หัว
ใจขวาเลยครับ
เหรอ อ๋อ
ไอ้
เออไม่มีต้นนะเอาต้นมาประกอบร่างหน่อยนะ ได้ไหมย้อนไหม
ได้ครับได้ครับ พี่ครับขอขออนุญาตปลดปลดอาวุธนิดนึงครับพี่
เจ็ดเจ็ดมาเขาให้
เจ็ดเจ็ดเข้ามาเจ็ดเข้ามาเจ็ดเข้ามาเดี๋ยว
ไทยไทยไทยนะ
ให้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 
มามาเดี๋ยวถ่ายให้มาไปด้วยกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาครับเดี๋ยวเข้ามา
เอากล่องไทยไปนะ
ยืนซ้อนยืนซ้อนข้างหลัง
ยืนซ้อน ยืนซ้อนกันแล้วก็ใกล้กันนิดนึงครับ
ผบ กับคุณกันก็ได้ ยืนซ้อนหลังคุณกันกับผบ
ฝั่งนี้ก็ได้พี่
อ๋อได้ได้
อ่าได้ไหมเห็นชัดไหมหรือหรือขึ้นยืนข้างหลังชัดกว่า
ยืน
มาตรงนี้
ย้อนแสงไหมครับ
โอ้ตรงนี้ได้เลยครับ
ต่อตรงนี้นะโอเค
ไอ้น้อง
เอามามามาเจ้าทินมาอันนี้เราตะเวนด้วยไหมเนี่ยคนเนี้ย
ไปด้วยครับไปด้วย
เดี๋ยวไปด้วยอ่ะ
ขอขอกล้องนี้หน่อยครับ สักครู่นะครับ ขอฮึ่งเหิมหน่อยได้ไหมครับ
อย่าเสียงดังอย่าเสียง
สู้ไม่สู้
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
อ๋อแล้ว แจ็คเตลอีกแล้ว อ่าข้างนี้ขออย่างนี้หน่อยนะครับอ่าโอเคเท่ครับ
อ่า
หนึ่งสอง ขอเรื่อยๆก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวกล้องวิดีโอแพนนะครับ ครับตามอัธยาศัยครับ
โอเค ขอบคุณมาก
เดี๋ยวให้ให้
มาเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับกับครอบครัวมาเลยมาเลย เห็นเลยอย่างนี้คิดถึงลูกนะ
เข้าด้วยครับ
ภรรยาพี่โคตรดีนะมาหาถึงนี่เลยสุดยอดเลย
พี่พี่ เหมือนเดิมครับ
มาสุดยอดเลย
พี่ครับทุกคนเหมือนเดิม
เดี๋ยวเอาที่นอนมาด้วยนะแล้วพี่ก็จะกระจาย มา
พูดนะครับ กล้องอื่นด้วยนะครับ
โอเค ไป
ขอบคุณมาก
ยินดี ชื่นชมนะชื่นชมทุกคนนะขอบคุณมากขอบคุณมาก สุดยอดแล้วเป็นครอบครัวจะดีใจ ที่ได้เห็นทุกคนอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
จริงๆถ้าอัดกันนะผมเชื่อว่าเราไม่มีทางเป็นรองหรอก แต่เราตั้งสติได้ดีมากนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะ
มอบที่นอน
ชื่นชมที่นอนเออเดี๋ยวไปถ่ายตรงที่นอนก็ได้ปะ นี่เดี๋ยวพวกนี้ไปให้สมคกเว้ย
แล้วก็กล้องจากอันนี้เรามาทำ